ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอลายโคมไฟสีเหลืองทองค่ะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองทองผืนนี้สีเหลืองทองคุณลูกค้าขาผ้าไหมลายโคมไฟผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองสวยๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่พูนสุขนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าถามว่านำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาบอกว่าบอกช่างบอกว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอไม่ต้องใส่ซับในนะคะคุณลูกค้าขาใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายเหมือนที่นุ่มตัดให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าขาอันนี้ก็เป็นงานตัดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าขานุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดนุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าอยากให้นุ่มตัดผ้าถุงให้คุณลูกค้านะคะโอนจองจองคิวเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้คิวตัดนะคะรอสามสัปดาห์สำหรับคุณลูกค้าที่รอได้สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนุ่มใส่เอวสามสิบนะคะสะโพกสี่สิบความยาวผ้าถุงผืนนี้นุ่มใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าเทียบคุณลูกค้าลองดูก่อนได้เลยนะคะว่าเราหุ่นใกล้เคียงกันไหมนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะคุณลูกค้าเคยใส่ผ้าถุงนะคะเอวสะโพกความยาวผ้าถุงเท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งข้อมูลรายละเอียดเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะถ้าใส่ตัดเป็นชุดไทยแบบนี้เท่าไหร่ถ้าตัดเป็นชุดไทยเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ราคานะคะคุณลูกค้าขาหนึ่งชุดนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทราคาหนึ่งชุดแบบนี้ สองพันเก้าร้อย บาทอันนี้คือค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อผ้าตัดชุดหน่อยสั่งซื้อผ้าตัดชุดหน่อยได้เลยจากคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดนะคะผ้าไหมลายโคมไฟผ้าไหมลายโคมไฟเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสี่ตะกอคุณลูกค้าคะสำหรับผ้าสีพื้นที่เป็นผ้าสีเหลืองทองเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะผ้าตัดชุดราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผ้าตัดชุดราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าขาขนาดหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสามารถตัดเสื้อไซส์ปกติได้หนึ่งตัวนะคะถ้าไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล แนะนำให้สั่งซื้อไปสองชิ้นนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงนะคะเหมือนคุณพี่พูนสุขนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะเมื่อเช้าโทรมาหานะขอบพระคุณนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยค่ะขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาผ้าสวยผ้าดีมากๆคุณลูกค้าขาทอเต็มผืนสวยนุ่มผิวมากๆคุณลูกค้าขาอาจผ้ากาวเข้าไปนี่คือแบบเหมือนผ้าหมักโคลนเลยคุณลูกค้าขาเหมือนผ้าหมักโคลนเลยผ้าจะนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าขาชมด้านในก่อน เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆแข็งไหมไม่แข็งนะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายด้วยนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอที่ทางร้านของเรานะคะคัดเลือกคัดสรรมาให้คุณลูกค้าอย่างดีเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าลองไปตัดดูคุณลูกค้าลองตัดดูได้เลยเพราะว่าทางร้านของเราลองตัดเรียบร้อยแล้วผ้านะคะอัดผ้ากาวเข้าไปนะผ้าไม่หดผ้าไม่ม้วนตามเลยนะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่าผ้าทอดีทอแน่นทอพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาผ้านะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าเห็นลายดอกแก้วน้อยๆไหมนี่แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าทอสีตะกอจะเป็นลายแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะจะเป็นลายอันนี้จะเป็นแบบว่า ลายเม็ดพริกไทยนะคะคุณลูกค้าขาลายเม็ดพริกไทยลายที่มีความละเอียดมากๆนะคะทำให้ผ้านะคะผืนนี้มีความนุ่มเวลาเราอัดผ้ากาวผ้าก็จะแบบว่าเหมือนผ้าหมักโคลนเลยคุณลูกค้าขาผ้านุ่มผิวทิ้งตัวมากๆใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาไม่ร้อนเลยนะไม่ร้อนเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยนะก็ใส่แบบที่นุ่มใส่ได้เลยค่ะใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าสามารถสวมใส่ได้เลยค่ะเหมือนคุณพี่พูนสุขเนาะบอกว่าเดี๋ยวรับไปตัดเองได้เลยจากคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าขาผ้าไหมรุ่นนี้มีหลากหลายเฉดสีมากๆผ้าไหมรุ่นนี้มีหลากหลายเฉดสีให้ชมให้ช็อปมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าเตรียม capture หน้าจอเตรียมจดไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาจดรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ได้เลยนะคะจดรายละเอียดไว้เพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งเพิ่มเติมให้นะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคนที่ชอบอ่าใส่มีเสื้อสีม่วงอยู่มีเสื้อสีม่วงอยู่บอกว่าจะไปใส่กับเสื้อสีม่วงนะคะสั่งซื้อสีม่วงสักผืนหนึ่งนะคะคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอลายโคมไฟผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงคุณลูกค้าขารับผืนนี้สีม่วงแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสีไหนช็อปได้เลยรับผืนไหนช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะรับเป็นสีฟ้าน้ำทะเลดีคะสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆสีฟ้าน้ำทะเลเข้มๆนะคะคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีฟ้าได้เลยนะคะหรือว่านะคะสวมใส่กับเสื้อลูกไม้นะคะเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายใส่ได้เลยจ้านี่เลยค่ะสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเข้มๆคุณลูกค้าขาสวยละมุนสุดๆเลยสวยเนาะมันเป็นแบบสีเข้มๆเฉดสีเข้มๆอีกเฉดสีหนึ่งเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถใส่ได้เลยนะนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าขาจะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงคุณลูกค้าตัดได้เลยตัดผ้าถุงตัดกระโปรงคุณลูกค้าตัดได้เลยนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นสีชมพูบานเย็นดีคะ สีชมพูบานเย็นก็สวยค่ะคุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นสวยๆจ้ะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะสีชมพูบานเย็นสวยๆผืนนี้ค่ะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้าคุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นก็สวยค่ะคุณลูกค้ารับผืนไหนดีคะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ส หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หรือว่าจะรับเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็สวยคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อสีเฉดน้ำเงินก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ มีเสื้อสีน้ำเงินอยู่ อยากได้ผ้าถุงสีน้ำเงินพอดีเลย อยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงสีน้ำเงินพอดีเลย คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้าเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์นะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ ตัดเย็บเรียบร้อย ตัดเย็บเรียบร้อยคุณลูกค้าขาเวลาซักนะ เราจะซักมือหรือว่าซักเครื่องก็ได้นะคะ คุณลูกค้าเนาะและที่สำคัญเวลารีดใช้ไฟอ่อนหรือว่าไฟกลางเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับผ้าไหมสังเคราะห์สำหรับผ้าไหมสังเคราะห์นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะผืนนี้สีเขียวสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าใส่สีเขียวเหนียวซับคุณลูกค้าขามีเสื้อเฉดสีเขียวอยู่ใส่ได้เลยนะ เพราะว่าผ้าถุงเป็นสีเข้มผ้าถุงเป็นสีเข้มสามารถใส่กับสีเขียวได้ทุกเฉดนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนเขียวตองเนาะเวลาคุณลูกค้าสอบถามเนาะคุณลูกค้าขาสามารถใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเฉดสีเขียวนี้ก็สวยค่ะ เพิ่มเติมมาให้นะคะ มาใหม่ล่าสุด มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คุณลูกค้านะ สีแดงคือปังมากคุณลูกค้าค่ะสีแดงคือปังมากๆค่ะ คุณลูกค้าขารับสีแดงค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงค่ะ ผ้าไหมลายโคมไฟ ผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆ สวยพรีเมียมสุดๆเลยคุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะนะคะสีเข้มมาก สีแบบโดดเด่นมากเลยคุณลูกค้าค่ะเวลาใส่ออกงานนี้แบบเด่นเลยเนาะ <laughs> ใส่ออกงานนี้แบบเด่นมากเลยนะคะนี่ค่ะถ้าชอบแบบโดดเด่นสวยงามคุณลูกค้าค่ะอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำสีแดงจ้า สีสุดคลาสสิกคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้ขายดีมากๆผืนนี้ขายดีมากๆคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะผ้าไหมลายโคมไฟผ้าไหมลายโคมไฟสีน้ำตาลเปลือกไม้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้จ้า อีกหนึ่งสีสดใสอีกหนึ่งสีสดใสคุณลูกค้าขาต้อนรับปีมังกรทองปีนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสีส้มค่ะสีส้มอิฐสีส้มสีส้มอิฐสีส้มเข้มเข้มสีส้มสีส้มอิฐสีส้มเข้มเข้มคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยมากเลยเห็นไหมโดดเด่นไหมคะคุณลูกค้าขาโดดเด่นมากเลยนะคะผืนนี้สีส้มสีส้มอิฐค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีส้มค่ะนี่เลยค่ะผ้านี้แบบว่าเนื้อผ้าดีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าลองตัดดูนะลองซื้อสักหนึ่งผืนก่อนก็ได้นะคะคุณลูกค้าขาลองไปตัดดูนะคะได้ใส่แล้วติดใจแน่นอนคุณลูกค้าขาเพราะว่านุ่มชอบมากเลยนะทำให้แบบว่าเราดูผอมด้วยนะเพราะว่าด้วยเนื้อผ้าที่แบบว่าไม่หนามากนะคะคุณลูกค้าขาพอดีสวยเลยพอดีสวยแนะนำเลยนะคะคุณลูกค้าเนาะยังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบขอบพระคุณนะพี่พี่พูนสุขขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะคุณอยู่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยววันนี้นุ่มส่งให้นะคะพี่ขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าเนาะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้อีกสองวันก็ถึงพี่วันนี้วันอังคารถึงพี่ก็วันพฤหัสก็ถึงแล้วค่ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยค่ะ